ผู้บริหารและบุคลากรสาธารณสุข สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แล้วก็ สี่ รัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซียค่ะ เขาได้ร่วมกันประชุมสร้างความร่วมมือในการที่จะแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ค่ะ โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลานะคะ อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ นายแพทย์สวัสดิ์อภิรัตน์วัจจนีวงศ์นะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบสอง ค่ะ ได้เป็นประธานในการเปิดการประชุม ความร่วมมือชายแดนไทยมาเลเซียครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานสาธารณสุขที่อยู่ชายแดนของทั้งสองประเทศ ให้สามารถร่วมมือกันในการที่จะแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าการประชุมดังกล่าวนะครับเป็นการประชุมครั้งที่ สามสิบสอง นะครับได้มีการทบทวนและก็สรุปผลการประชุมนะครับเป็นการนำเสนอผลงานด้านวิชาการของทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็มีการประชุมกลุ่มย่อยด้วยนะครับระหว่างคู่รัฐจังหวัดเพื่อที่จะนำเสนอแนวทางการแก้ไขสาธารณสุขชายแดนนอกจากนี้ก็มีการลงพื้นที่ในการดูงานนะครับการดำเนินงานของสาธารณสุขในพื้นที่ห้าแห่งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลาโรงพยาบาลหาดใหญ่หาดใหญ่ชีวาสุขเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับเทศบาลนครหาดใหญ่บริษัทเทพไทยโปรดักต์นะครับของอำเภอนาหม่อมนะครับแล้วก็เวลเนสเซ็นเตอร์ที่โรงพยาบาลเทพาด้วยครับ